สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รับยิงแอดโฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายทำการตลาดออนไลน์ค่าบริการวันละ15 บาทนะคะ วันนี้เราอยู่ใน EP ที่ 126 แล้วนะคะ วันนี้แอดจะมาสอนเจาะกลุ่มเป้าหมายในหัวข้อกีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ก็ใครที่แบบว่า อย่างเช่นแบบวิ่งที่แบบว่าอยู่ในกลางแจ้งหรือฟุตบอล และกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเราอาจจะไปตั้งแคมป์ไปปีนเขา ไปเดินป่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่หน้าเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ เราจะไปดูว่าคำเนี่ยจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ สำหรับอายุนะคะแอดขอเลือก18 ถึงสัก 44 พอค่ะ เราลองพิมพ์ไปเลยคำว่า กีฬานะคะ กีฬา และ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทีละคำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคำว่าสันทนาการกลางแจ้งก่อนนะคะ ต่อไปเอาเป็นการตั้งแคมป์ ต่อไปเอาเป็นการเดินผจญภัยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง ต่อไป การปีนเขาก็ได้นะคะ การปีนเขาก็เป็นกิจกรรมกลางแจ้งอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราลองเอาเป็นพวกกีฬาบ้างอย่างเช่นฟุตบอล ฟุตบอล ก็คือคำเนี่ยมันยังเหลือเยอะอีกมากมายเลย ก็สามารถที่จะเจาะกลุ่มตรงตัวได้เลย การตกปลาก็ได้เป็นกิจกรรมกลางแจ้งอย่างหนึ่งอะไรแบบว่าอาจจะวันหยุดพักผ่อนแล้วไปตกปลาอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้อาจจะยกตัวอย่างแค่ประมาณนี้ก่อนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ แอดก็มาให้ความรู้แก่ทุกท่าน ก็สำหรับวันนี้นะคะ แอดก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ